การพระธาตุพนม ในช่วงนั้นที่เราไปก็คงมีพี่เอ๋มี บาบูลผมบาวีตาฟ้า จะประมาณนี้
น้องดา
น้องดาอีกคนหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้ก็เรียนอยู่ที่นิยานะครับ
เรียนอยู่ดาว
ก็ในครั้งนั้นเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่เขาในการ ดูแลพาเราไป
ไปเมืองนอก
เมืองนอกครั้งแรก
ไกลเราไกลไกล
ในชีวิต นะครับพาเราไปเที่ยวฝั่งเพื่อนบ้าน แล้วหลังจากนั้นก็ พาเรามาเลี้ยง ที่บ้านของพี่เขา ที่ภาค
เคียงโขงเคียงโขง
เชียงโขงโภชนา
เชียงโขงโภชนา อาหารอร่อยมาก นะครับ ต่อไปก็
ผมว่าพี่ผมว่าพี่ผม
<laughs> พี่ลากยาว
กระทู้เขาโด่งสุดปั๊บนี้เลย
โอ้พี่รายการเราคือไป
เดี๋ยวผมขอเกริ่นนิดนึงว่าสมาชิกคนนี้ซึ่งตอนนั้น ทำไมของผมแอคโคเยอะจังเลย
ไม่ว่าสายันจันทรา
คือคนนี้เนี่ยเมื่อครั้งที่เข้ามาแรกๆน่าจะเข้ามาจากเว็บ
เพิ่ม volume เลยครับ เพิ่ม volume
มุกดาหารหรือไงสักอย่างหนึ่งนะไม่รู้หลงเข้ามายังไง
สักก่อน
ในครั้งแรกรู้สึกเขาจะดึงเอาอะไรภาพสยองขวัญสักอย่างอะไรเข้ามา
แอบมาแอบมา แอบมาพี่หนุ่มแอบมา
ฮะ
มุกอะไรแอบมา
แล้วในช่วงนั้นก็ มีไม่กี่คนก็จะมีเขาผมกับบาวีก็คุยกันว่าเฮ้ย โหเขาใจกล้ามากครับเขาเป็นคนแรกที่กล้าโพสต์รูปตัวเอง ขึ้นเว็บ
ถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวพี่จะคุย จะจับไว้เฉยๆถ่ายให้เห็นพี่เขา
ผมกับไอ้วัดนะครับคุยกันว่า
พี่เหรอ
โอ้ต้องเรียกพี่แล้วเนี่ยแก่มากเลยนะตอนนั้นรูปที่เขาโพสต์
ผมนับถือครับพี่ ผมไม่
เดี๋ยวแป๊บ
มันแก่มาก
เคย
นึงนะเดี๋ยวพี่ถ่ายวิดีโอก่อน
ก็เดากันว่าอายุเขา
ไม่ได้ผมเจอไปแหละ
นะจ๊ะ
ประมาณเท่าไหร่ก็กล่าวว่าโอ้30 กว่าแน่นอนครับ
พี่รากหญ้าเจอกันวันแรกวันที่ 1 มกราคม
เมื่อ ปีที่แล้ว
2547
ตอนนั้น่ผมยังไม่เจอ
นี พี่บีครับผมเพิ่งรู้ความจริงแกเอาลูกมาขึ้นนี้ ครั้งแรกเลย